ไป ชิไปเที่ยวกัน เย้ ไป
อ๋อ
หลังของเราเห็นไหมคะนั่นเป็นสะพานอากาชิค่ะ ตรงนี้ก็เป็นหาดทรายแต่ว่าตรงนี้เรียกว่าอะไรนะขออีกรอบ นามาเอะโคโค
อาซากิ
อาซากิริค่ะ เป็นหาดทรายเห็นวิว
นี
สะพาน
่ อาวาจินะครับ
อ่าตรงนู้นคือเกาะอาวาจิค่ะบ้านของพ่อแม่วากะนั่นเอง
บางของวากะ
<laughs> บ้านของวากะ นี้เราพามาเที่ยวหาดทรายที่นี่นะคะ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆค่ะ ตรงนี้มีร้านบาร์บีคิวด้วยค่ะน่ามานั่งมากเลย เพราะว่าจะเห็นวิวสะพาน นี่ข้างล่างดูสิคะมากางเต็นท์เล่นน้ำ ตรงโขดหินตรงนู้นเขาก็แบบเหมือนเดินหาหอยอะไรกันเนี้ยค่ะ นี่ค่ะ โรงน้ำร้อนค่ะตัวยูแดงๆตรงนั้นค่ะ อุ้ยเห็นเรือสินค้ากันไหมคะเรือสินค้าอยู่ไกลๆนู่น ตรงนี้ก็จะเป็นแค่นี้นะคะเป็น เขาเรียกเป็นอะไรเป็นเวิ้งหาดเล็กๆค่ะแค่เวิ้งนี้ค่ะ ชื่ออะไรนะโอคุระใช่ไหม ไทชิจะให้สีชาอุ้มอีกแล้วเดี๋ยวอุ้มไทชิก่อนนะคะ ไปเดินเล่นกัน นี่ที่นี่มีอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะโรงน้ำร้อนด้วยค่ะ จะไม่เรียกเป็นอองเซ็นนะคะเพราะว่าถ้าเป็นอองเซ็นจะเป็นน้ำทำเรียกว่าน้ำร้อนธรรมชาตินะคะแต่ว่าถ้าเป็นแบบ น้ำที่แบบทำให้ร้อนเองเขาจะเรียกว่ายูใช่ปะยู เป็นโรงอาบน้ำร้อนนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะยู ออกอะใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวอยู่ตรงนู้นค่ะเดี๋ยวเดินไปถึงแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
อืมยังไม่แห้ง
นู่นไงยูตรงนู้น นู่น เคยมาแช่แล้วค่ะ เคยมาแช่แล้ว ตอนท้องอยู่ค่ะ ตอนนั้น น้ำน้ำในนั้นจะเป็นสีแดงค่ะ
โอเค
สวยไหมคะเพื่อนๆมานี่
โอเคปะ
โอเคให้ ไป walking ไป walking ที่นี่ไหม ขนมกินขนม โอเค เดี๋ยวพวกเราพักนั่งกิน โดนัทกันก่อนนะครับ กินโดนัทก่อนนะครับ <laughs> อยากไปเดินเล่น ใช่ นี่ไอพี่ อะไรนี่ ไอพี่ครับ นี่ กินโดนัทเร็วป๊าป๊าทำอะไร
ก็พอไม่เห็น ไม่
ไอพี่
ไม่เห็นจริง
กินมิสเตอร์โดนัท ว้าว ให้
ถ้าได้สวย
สวยสวย ต้นสนก็สวย
โอ้ยม่วงกัน
เดี๋ยวเรามาแวะทานข้าวกันนะคะ วันนี้ว่ากะพามากินร้านอาหารไทยค่ะ ร้านนี้ค่ะลายไทย เราไทยชื่อหรอ นี่ว่ากะดูฟันน่ารักจังเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้อะไรตลาดปลาเหรอ
หืม
ซากานะเหรอ โอลิซากานะเหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อุ้ยมีตลาดปลาด้วยอ่ะเพื่อนๆ
อืม
โอ้ยอยากไปเดินมากเลย
เห็นปะ
เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะคะ ถึงร้านอาหารไทยแล้ว
โฆษณา
ใช่ เมนูแรกมาแล้วค่ะ ข้าวซอยนั่นเอง สั่งมาเป็นแบบเซตเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวเหนียวไก่ย่างนั่นเองค่ะ วากะเขาอยากทานค่ะ มีน้ำจิ้มมะขามมาด้วย เดี๋ยวซิชาขอใช้มือเปิบแบบไทยเลยนะคะ มือภาษาญี่ปุ่นก็คือเทะนั่นเองค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย เมนูต่อไปค่ะ ส้มตำไทย อยากกินอะไรก็สั่งกันมาค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะกลับบ้านด้วยรถบัสกันนะคะ คันนี้เลยใช่ไหม
ใช่
คันสุดท้ายแล้วใช่ไหมของวันนี้
ที่ ที่
ที่นี่หรือว่าที่นี่
ที่นี่ไหม